คลิปนี้พวกเราจะมาเดินขึ้นบันได 1,000 ขั้น
วิ่งขึ้นไปเลย โชว์ความแข็งแกร่ง
พวกเราจะขึ้นไปข้างบนได้ไหม ไปรับชมกันเลย
บันไดที่พวกนายเห็นอยู่ตอนนี้นะมีทั้งหมด 1,000 ขั้นนะเว้ยคิดว่าพวกเราเนี่ยจะไปถึงจุดสูงสุดแน่นไหม
นายมาถามคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างฉันเนี่ยนะเจ้ากบ
โอ้ย
นี่นายออกกำลังกายแล้วเหรอเนี่ยฉลามอะยังอ้วนเหมือนเดิมเลย
นั่นสีพุงโคตรพุ้ยเลย
อย่าพูดความจริงให้ฉันเสียใจสิ
แล้วใครมายิงหัวฉันเนี่ย
โอ้โหโดนเหมือนเขาจะลักหัวนายเอาล่ะพวกนายนะเอาเป็นว่าเรามาแข่งกันไหมใครไปข้างบนก่อนกันเป็นผู้ชนะนะเว้ยเอาไหม
โอ้
ฉันอยากแข่งกับพวกนายมานานแล้วเว้ย
เฮ้ย
มาแข่งกันเลยดีกว่ามันเรามาเริ่มเลยดีกว่าโดยที่เราจะมี item ไม่ใช้เนี่ย3อย่างนี้นะเว้ยเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะ โอ้ย
โอ้ยแต่ก็เบียน
จริงเจ้ากบเลย
อย่างนี้ก็สบายเลยบินเลยเนี่ยไม่ต้องเดินเว้ย
อย่าหนีเซ
เราพวกฉันด้วย
ขอที่หนึ่งละนะโหแล้วดูด้านบนนี่มีคนทิ้งหินลงมาด้วยนะฮะบอย
เอเลี่ยนรับยาของนายแล้ว
โอ้ยฉันจะรับทำไมเล่าไม่เอา
โอ้ย
ขอตัวก่อนนะเจ้ากบ
โอ้ยขอวิ่งเลยทีนี้ฉลามทำไมนายวิ่งเร็วจังเลย
ไปไวจังเลย
การออกกำลังกาย 50 ชั่วโมงต่อวันของฉันออกผลแล้ว
โอ้
ออกกำลังกายอะไรฮะออกกำลังกายกินหรือเปล่าโอ้โหเอ๊ะนี่ทำไมนายช้าจังเลยวะ
ฉันกอดพี่ชายคนนี้อยู่
โอ้ย
ฉันขี้เกียจเดินเอง
แล้วถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปกระโดดไปล่ะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมใกล้ถึงเร็วจังวะ
เฮ้ย 1,000 ขั้นจริงปะเนี่ยจะเกิบ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยนายหลอกพวกเราเนี่ย เฮ้ยหินโอ้โห
ไปหลบเลย
โอเคเหยียบหินนี่เลย
ว่าจ้า ทีหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งสิ
ฉลามเราขึ้นเรือมากไปว่ะเดี๋ยวเราลองแบบว่าทำให้ตัวอ่อนแล้วลงมาดูไหมมันสามารถกด R เพื่อให้ตัวอ่อนได้นะเว้ย
ถ้างั้นมาทำพร้อมกันดีกว่าเจ้ากบ
แม่1 2 3เรากดเลยตัว R เว้ยกด
ว่าจ้า โอ้โหรู้สึกเหมือนนวดแผนโบราณโอ้โห
โอ้ย
โอ้ฉันเห็นอะไรกับเพื่อมโอ้โห
โอ้ดูลงแมปยังเร็วเลย
โอ้โห โอ้ยฉลามเก่งโอ้
ตกแมปไปแล้วเว้
โอ้ไม่นะ
ย
โอ้ยบอกแล้วว่าสนุกกับตอนขึ้นอีกขาฉันแบบว่าห่างเลยนะทุกคนดูดี
ไม่นะจะกบขาหักแล้ว
แล้วต่อไปจะกระโดดไงอ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเราก็เดินขึ้นเหมือนเดิมทุกคนครับทำเพื่ออะไรวะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
มาเลยนะพวกไหนโอ้ยนะ
อ้าวหินต่อหน้าเลยโห
โอ้โห
โอ้ยถ้าล่วงตรงนี้เราก็เสียใจตลอดชีวิตแน่เลย
ไหนลองเดินดูดิว่าแถวนี้มีอะไรให้เราเล่นบ้างพวกไหนนี่มันคืออะไรอ่ะของอะไรลองมาดูก่อน
ต้องซื้อด้วยอ่ะ
อ๋อมันใช้ค่า S ในการซื้อนะเว้ย
โอ้แต่ก็เก็บไม่ยากนี่
โอ้
จริงเก็บไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะและส่วนสนามเด็กเล่นนี้คือมีอะไรไหมหรือว่าแค่เล่นเฉยๆ
ฉันว่าไม่น่าจะมีอะไรนะจะกบน่าจะเอาไว้เล่นธรรมดา
นี่สไลด์ลื่นเลย
โอ้มีรถไฟด้วย
รถไฟน่าสนใจสุดแล้วอ่ะ
ไหนลองนั่งดูสิ จึ๊บไหนลองขยับดูเดินแน่
เปิดสวิตช์ก่อนเปิดสวิตช์
อ๋อ ต้องเปิดสวิตช์เจ้ากบ
อ๋อโอเค โอ้ย
โอ้ยชนโอ้
ออกไปสิคันที่ติดตรงนี้ออกไป
หลุดที่หลุดที่
เราถอยได้ไหมอ่ะ
เอา
อ้าว
ตอน3แล้ว
เจ็บไอ้
ฉันอาจจะทำให้มันลอย
โอ้ใช้ลูกโป่งลอยแบบนี้เลย <laughs> อ๋อมันว่ารางรถไฟมันจะไปทางนี้แหมก็ไม่ได้ไปไหนนะฉันว่านะ
ลอยมาตกเหมือนเดิม
น่าจะเป็นการขี่รถไฟแล้วล่วงลงเหวแน่เลยทุกคน
ยิงปืนติดเอเลี่ยนเลย
โอ้โหแล้วดูจะบินขึ้นไปไหนกันเนี่ยพวกเรา
จะพาลงแล้ว
สรุปคือบันไดพันขั้นคือโคตรง่ายเลยนะ
<laughs> ไม่มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจเลย
ฉันจะสอนเจ้ากบแบบทันท่วงทีนะ
โอเคแต่อย่าทำให้รถไฟฉันพังนะเว้ย
ไปแล้วจะกอบ
ว่าจ้า
โดนไหม โอเคสามารถนั่งได้เร่งความเร็วเลยเร่งความเร็ว
เฮ้ยขึ้นได้ด้วย
แหวนไปกันเล
ไปกันเลย
ยว้า
ก็แค่ขี่แล้วก็ล่วงมาแบบนี้ทุกคนครับแล้วก็โหล่วงแมปเลย อ๋อแล้วตอนนี้ทุกคนครับก็จะมีเป็นแบบว่าเหล่าพรมทองมีรถให้ขับนะทุกคนอ๋อโดยการใช้ค่าเงินทั้งสองอันด้านบนเนี่ยซื้อเว้ย
โอ
โอ้
แหม้ รถกระบะนี่คือเท่าไหร่วะเอเลี่ยนนายดูหรือยัง
5,000 ดาวสีม่วงแน่
โอ้ 5,000โอ้โห
โอ้โห
หรือว่าจะใช้รถสมัครซื้อก็ได้นะโอเคไปเก็บดาวดีกว่าฉันว่าไม่เปลืองเงินดี
ใช่แป๊บเดียวเอง
ตรงส่วนนี้ก็มีเป็นแบบว่าอ๋อเป็นเหมือนในนี่นะคะทุกคนเส้นทางที่เราตามตูดเรานะเดี๋ยวลองซื้อสักอันหนึ่งดูสิอ่ะลองซื้ออัน1,000ก็ได้เดี๋ยวระหว่างนี้ทุกคนครับขอไปเก็บเงินนะเพื่อทำการซื้อของนะทุกคนเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะ
บักกี้ก็ 5,000 เหมือนกัน
โอเคเป้าหมายเราคือลองซื้อรถคันแรกดูแล้วกันนะไปวิ่งใหม่เลยหลังจากไปวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดมาทุกคนครับตอนนี้ผมมีเงิน 5,000 ที่จะซื้อรถนี้ได้แล้วนะโอเคมาซื้อเลยดีกว่าทุกคนนี่เรียบร้อยได้มาแล้ว
ขับโชว์เลยเว้ย
อย่าเห็นจังเลย
โอ้เป็นรถที่แบบว่าดูขับเร็วมากเลยเราจะมาขับลงบันไดนะทุกคนครับลองดูซิมันจะซิ่งแค่ไหนจึ๊บ โอ้ย
ไอ้ยิงจะกบไปด้วย
โอ้
โอ้ยซิ่งมากเลย
โอ้ จะกบเพื่อนโอ้
ซิ่งจนแบบว่าหมวกฉันหล่นเลยว่ายดูเหมือนว่าการขับรถนี่เราจะไม่ได้เงินไม่ได้อะไรด้วยนะ
ไม่ได้อะไรเลย
วันนี้ไม่ได้นะทุกคนแบบนิ่งเลยนะคะผมคือขับเล่นเฉยๆใช่ไหมเนี่ย
งั้นจะซื้อรถสีแดงแล้วกันนะรถแปลงได้อ่ะ
ลองซื้อดูโหเรียบร้อยตกแมปเลย
ไอ้ทำไมหมุนๆแบบนี้
อู้มีสาวนั่งข้างในด้วยแม่
ไปกันเถอะน้องสาวไปสู่นรกว้าจ้า
ว้าย
เอ้
ว้าย ว้าอ่ะ
บินหนีแล้วปล่อยไป
เดี๋ยวผมมาลองซื้อเป็น Black Flip นี่ละกันทุกคนครับลองกดดูอ๋อแล้ว Black Flip เป็นนี้เลย <laughs> โอ้ย เอเลี่ยนโหบินมาเป็นสไปเดอร์แมนเดี๋ยวเราฉลามมาดูเนี่ยพวกนายมาดูนะ1 2 3เนี่ยแบบ
ไอ้โดดไกลจังเลย
เออ
โอ้
โอ้
โดดอย่างสูง
ย
โอ้โห backflip ได้ขนาดนี้เพราะนายเป็นกบหรือเปล่าเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งนะส่วนเงิน S ตรงนี้ทุกคนครับเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างนี่
แพงจังเลยอ่ะ
มีแต่ของแพงๆ
จริง งานฉันซื้อได้นี่อยู่โอเคก็คือตัวตกแต่งเฉยๆนะเอาไปว่าเราไปเลยไหมฮะ
ฉันว่าไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวเราไปกันเลยแต่ว่าก่อนไปเรามาสไลด์ลงตรงนี้ดีกว่าแบบตัวอ่อนลงไง
ฝากด้วยนะฉลามฉันจะเกาะนายไป
ขอกอฉลามด้วยเอาเลยพร้อมแล้ว1 2 3จบคลิปไปตอนนี้
ว่าจ้า
ไปเลย
ไปก่อนนะทุกค
บ๊ายบาย
น
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ระยองระยางไปหมดเลยโอ้โห
โอ้ยไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปแน่นะ